เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Mland กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับ Mland มีในเรื่องของกิจกรรมในการปล่อย rate นะครับก็เราก็มาสุ่มตัวละครกันดีกว่านะครับเพื่อนๆก็วันนี้มีงบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแหละแต่ผมไม่รู้ว่าแลกมาทำไมหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็จะเปิดมันเอ่อสิบห้าตัวเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะอันนี้คือจอที่เก้านะครับผมจะมีทั้งหมดสิบจอเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้คือเกมนี้ผมคืนทุนบวกกำไรไปนิดหน่อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีในเรื่องของคลิปในการต่ออายุของตัวน้อนๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปคลิปหนึ่งมานะตอนนี้ยังไม่หมดอายุนะครับรอมันหมดอายุก่อนโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา มาดูในเรื่องของตัวค่าแก๊สกันสักนิดนึงว่าผมพอหรือเปล่าผมมีอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะโอเคนะครับก็ปล่อยเรทจริงหรือไม่จริงนะครับเพื่อนๆก็ดูคลิปนี้เลยนะครับผมจะสุ่มสิบแล้วก็ไปห้านะคลิปนี้อาจจะสั้นนะครับไม่สั้นก็ เอ่อก็ยาวเท่านั้นเลยนะครับเพื่อนๆไปเราไปเลยนะครับไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอะไรมัน พิธีอะไรไม่ต้องมีนะครับคนมันจะดวงดีไม่ต้องคาดหวังนี่ <laughs> โอเคนะครับผมไม่ได้เปิดสุ่มตัวละครนานมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้เหรียญยากขึ้นนะครับเอาจริงๆนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะครับผมรู้สึกว่าตอนแรกๆอ่ะมันได้เหรียญแล้วมันมันสนุกดีนะครับมันได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญแบบแบบชิวๆเลยนะครับแต่ตอนนี้คือผมต้องกดเคม ตอนอยู่ที่แปดสิบห้านะครับเก้าสิบเนี่ยประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบนะครับไม่ไหวนะครับรอถึงร้อยไม่ไหวถ้ารอถึงร้อยน่าจะประมาณอีกสองวันนะครับก็เลยเออวันนี้มันมีปล่อยเรทพอดีก็จัดซะหน่อยนะครับ จริงๆมันก็สามารถเปิดได้อีกจอนึงนะครับเพื่อนๆก็จะครบทั้งหมดสิบจอของผมแหละนะครับเป้าหมายแรกที่ผมตั้งไว้เออนะครับก็ ไม่รู้นะว่าจะเกินสิบจอหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือผมคงจะไม่แล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องของการต่ออายุกำลังมานะครับต่ออายุหนักๆเลยเพื่อนๆสิบจอก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับเออโหแล้วถ้าราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นไปอีกนี่จะทำยังไงเนี่ยใช่ไหม <laughs> โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของตัวราคาเหรียญกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ แปดจุดห้า นะครับก็คือเอ่อมันเคยขึ้นไปแบบโอ้โหตอนนั้นนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดอ่ะสิบหก สิบเจ็ดเลยนะครับแล้วอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับที่ผมบอกเพื่อนๆใน stream นะครับว่า ราคามันจะร่วงนะครับมันไม่เหมือนเหตุการณ์เดิมนะเพื่อนๆเพื่อนอาจจะคิดว่า sideway ตรงนี้ใช่ไหมแล้วขึ้นมาแล้วก็ sideway แล้วก็ขึ้นแล้วก็คงจะมา sideway ตรงที่สิบสองบาทนะครับแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดมันร่วงลงมากลับมาจุดเกือบจุดเดิมเลยนะครับแล้วก็มีขึ้นมาใหม่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น sideway ที่แท้จริงแล้วนะครับประมาณอ่าแปดบาทถึงสิบบาทประมาณนี้ดีกว่านะครับมันผมว่ามันดีด้วยนะเหมาะกับคนที่งบน้อยที่อยากจะมาทดลองเล่นเกม เอฟ ที อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครอยู่ในยอดดอยตรงนี้เพื่อนๆก็ควรที่จะงอกนะครับควรที่จะ ถ้าจุดนี้นะครับเพื่อนๆกล้าเข้านี้ผมว่าเพื่อนๆทุนน่าจะเยอะแหละ <laughs> นะครับ เพราะมันโฟโม่แล้วนะ มาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเปิด สิบ แล้วก็จะเปิด ห้า แล้วก็เดี๋ยวจะขายเหรียญนะครับ ไอ้สิบนี้เดี๋ยวผมจะรวมๆเหรียญแล้วก็ไปขายนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณสัก อ่า สา น่าจะ ห้าสิบ ดอลนะครับ ถ้าเอาราคาประมาณนี้นะ ก็ อืม อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ สองร้อย นะครับ เนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองนะครับ แต่ถ้าแบบราคามันอยู่ตอนที่ สิบเจ็ด บาทเนี่ยเพื่อนๆนะครับ น่าจะดีมากเลยนะ โอเคนะครับ ปล่อยเรทจริงๆนะครับผม ตัวแรกมาก็เป็น common เลย โอ้โห เพื่อนเอ๋ยนะครับ ไป ช้างน้อย โอ้โห ผมว่าในใจผมตอนนี้เต้นตุบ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 แล้วจอนี้จะเกลือหรือเปล่าเนี่ย จอที่เก้า อ่ะ แรมาหนึ่งตัวครับ มีในเรื่องของ โอ้ ไม่มีสายฟ้าครับ common common uncommon โอ้โห เกลือ เกลือครับเพื่อนๆ ตัวนี้เกลือนะครับ โอ้โห ผมถือว่าเกลือว่ะ สิบตัวออกสองนะครับ มันไม่ปล่อย rate มันปล่อย rate จริงๆเหรอวะเนี่ย ผมว่าผมสุ่มดีกว่านะ ไม่แน่นะครับ แล้วก็ผมก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกห้าตัว เออ อย่างนี้ต้องเปิดอีกจอแล้วนะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ผมยังไม่ซื้อบ้านนะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ยัง ยังไม่แบบโฟกัสเรื่องบ้านเท่าไหร่นะครับ เออ ในเรื่องบ้านนี่นะ เนี่ยนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ สองร้อย เออ เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ย เดี๋ยวน่าจะมีนะครับ ถ้ายังไม่หมดผมก็อาจจะซื้อนะ ไปทำอีกจอนึงให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปอีก ห้าตัวแล้วกันนะครับ ก็น่าจะห้าตัวแหละเนาะ มันมีสิบกับห้า ทำไมมันไม่ ไม่เอาสิบห้าทีเดียวเลยวะ ผมจะได้ซื้อทีเดียว ตอนนี้คือในเรื่องของการขายบ้านนะครับ จะหมดแล้วนะเพื่อนๆ ไป ดวงสถิตนะครับ ตอนนี้ต้องใช้สายมูอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออ พอผมแม่งบอกว่าไม่คาดหวัง มันก็คือไม่คาดหวังจริงๆนะครับ แลออกสีสอง แล้ว แล้วคือสีขี้เหร่ด้วยนะ นะครับ คือสิบตัวอย่างน้อย ถ้ามันปล่อยเลทจริงๆอ่ะ มันควรที่จะอะไรเพื่อนๆ อย่างน้อยสีต้องสี่ตัวเว้ย ผมเอาเป็น uncommon ก็ได้นะครับ เออ แต่แบบนี้ปล่อยแบบนี้คือเศร้าใจเลยนะครับ จอนี้ จอนี้อาจจะแบบว่าใช้ระยะเวลาในการฟาร์ม สิบห้า วันเลยนะเนี่ย แต่ผมจะวางแผนไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็คือในเรื่องของการต่ออายุอ่ะ ผมจะใช้เหรียญที่ฟาร์มมาเอามาต่ออายุนะครับ แต่ แต่ก็อาจจะมีซื้อบ้างนะ ถ้าราคาเหรียญมันตกก็จะซื้อไว้เอาไว้ต่ออายุนะครับ สูตรนี้จะเอาไว้ทำแบบตอนที่ราคาเหรียญมันลงอ่ะนะครับ ผมจะตั้งไว้ว่าสมมุติถ้าตอนนี้คือมัน แปด บาทใช่ปะ ถ้ามันประมาณ หก บาทอ่ะ ผมก็จะซื้อไว้เป็นชุดนะครับ ชุดละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ไม่ได้ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ ก็ประมาณ หก บาท ห้า บาท อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย สมมติถ้ามันมา มาจุดที่ตรงเนี้ยนะครับ ก็อาจจะซื้อไว้เอาไว้ต่ออายุ เออ อันนี้คือแผนของผมนะครับ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ได้วางแผนไว้อะ แล้วเรา แล้วอยู่ดีครับมันมูลนะครับ เราจะต่ออายุน้องนอนแพนนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะอยากไม่ต่ออายุเลยอ่ะอยากไปเปิดจอใหม่เลยจอนั้นก็ทิ้งไปเลย หรือว่าไปต่ออายุตัวที่มันโหดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิด แต่จริงๆมันก็ use case ใช้เหรียญเหมือนเดิมนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเหรียญผมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าแต่ละระดับต่ออายุเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องเอ่อรอดูคลิปผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนต่ออายุนะ เออ ก็เดี๋ยวจอที่สิบผมว่าน่าจะวันที่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจอที่สิบจะเอ่อก็จะมาแล้วนะครับ ถ้าผมผมรีบๆหน่อยก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่จอที่แปดผมไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเบื่อนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำให้เพื่อนดูนะ เออ ก็จอที่เก้านะครับ มีกิจกรรมพอดี ปล่อยเรทพอดี ก็จัดซะหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของทวิตเนี่ย อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ คนญี่ปุ่นสนใจกันมากนะครับ อันนี้คืออันดับเลยนะครับ ตอนนี้อันดับ top สิบ นะครับ อันนี้คือเขาจัดอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเกมวิ่งนะครับ เนี่ย เอ่อ รูน รูนบ็อกซ์ เออ ไม่ใช่ดิ รันบ็อกนะครับ เออ น่าสนใจนะ แล้วก็อ่า My Lit Farm นะครับ เกมนี้ผมก็สนใจอยู่ เดี๋ยวก็จะรีวิวเร็วๆนี้นะครับ มี Metabot นะครับ นี่มีตัวนี้ด้วย แล้วก็ Runner Land เกมนี้น่าสนใจนะครับ เออ Runner Land ใช้งบก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เกมมันมีให้รีวิวเยอะมากเลยในบอร์ดเนี้ยนะครับ เออ แต่ทำไมคนญี่ปุ่นสนใจ แต่ทำไมคนไทยไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออ แต่เกมนี้ผมผมน่าสนใจว่าเกมไอ้รันไอ้รันไอ้รันบ็อกเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เราเข้าไปในเว็บไซต์ได้ไหมมีเว็บไซต์ไหมเนี่ย มีเว็บไซต์ไหมเพื่อน <laughs> ไม่มีเว็บไซต์เหรอ นี่ไง อ๋อ เกมวิ่ง นี่ไงมี Android Beta Test นะครับ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยละ อ๋อ ต้องมีนาฬิกานะครับ แล้วก็วิ่งจับวิ่ง เราก็จะได้เป็นตัวเหรียญ โอเค น่าสนใจอยู่นะครับ อืม แต่น่าจะไม่เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที มั้งเนี่ย ตลาดไปดูตลาดหน่อย นี่ไง มีรองเท้าขายด้วยครับ โอ้โห ดูรองเท้าดิ เจ็ดร้อยดอล <laughs> อันนี้คือโลนะเนี่ย เจ็ดร้อยดอลเลยครับ ใช่ไหม มันคือดอลลาร์ใช่ไหมดูผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมราคามันแพงจังเลยวะเนี่ย <laughs> เออนะครับ เออ โอเค เพื่อนๆมาแล้ว โอ้โห super rare นะครับ มี skill มี skill เอ่อ ตัวฟาร์มนะครับ มีธนูนะ แล้วก็มี earn เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอสักนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นอกเรื่องไปสักนิดนึงนะเพื่อนขออภัยนะครับ กลัวคลิปมันสั้น โอเคนะครับ ก็ปล่อย rate จริงๆนะเพื่อนๆ ก็ตามนั้นแหละนะครับ เออ ใช้ได้เลย ใช้ได้ โอเคปะตัวต่อไปครับ Uncommon โอเคนะครับ จอนี้ถือว่าดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราได้ super rare มาหนึ่งตัวนะครับ เราได้สีทั้งหมดห้าตัว เนาะห้าหรือหก ห้าตัวนะครับ ก็คือเป็น super rare นะครับ rare แล้วก็ uncommon สองนะครับ อืม มีสกโอ้ ตัว uncommon นี้มี skill ไฟสายสายฟ้าด้วยครับ skill สายฟ้าผมว่าเกมของ Mland โกงนะ เออ แต่ skill ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนๆ โอเค ก็จอที่เก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ถ้าเอ่อมีเกมไหนเดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำคลิปรีวิวหรือว่า live stream นะครับ เพื่อนๆก็ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เปิดกาชาเปิด rate นะครับ เขาปล่อย rate อะไรแบบนี้ เออเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเนี่ยที่ผมเปิดมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับ <laughs> แต่จอเนี้ยมีบ้านก็ดีนะ เพราะว่าเออเราสามารถเอาเอาตัวน้อนๆเนี่ยนะครับที่เป็นสีเข้าไปได้นะครับ คือจอแต่ละจอผมมีซื้อบ้านนะคุ้มหมดเลยนะ เออนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องคำนวณก่อนว่าไอ้เจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ย สมมุติถ้าผมจะฟาร์มเหรียญมาซื้อบ้านอ่ะ มันจะดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวรอตัดสินใจ หรือว่าถ้าบ้านยังไม่หมดนะครับ ผมเก็บเหรียญทันก็อาจจะมาลองจัดบ้านเจ็ด เอ่อเจ็ดสองศูนย์นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็ดูว่ามันได้เหรียญเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า